หวัดดีครับ มื้อนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2566 ครับ เอาเป็นวันพฤหัสนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับ อำเภอบัวขาวเฮานี่แหละนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพาพี่น้องเบิ่งไปอีกเด้อบาดนี้ เอาของคุณพ่อเพิ่นนี่ครับหวัดดีครับ หวัดดีครับเนี่ยเอาฝาพันคอ <laughs> เปิดเท่าไรครับแม่นางสวยๆเนี่ย 35,500นะครับเพิ่นจักปีแล้วครับ ปีกว่าเนาะ35,500ปีกว่าสูงเท่าไรครับนี่140คืน ได้ยี่ดอกเอา ลำตัวดีนิ่งดีเด้อบือลึงได้ขาทกขาถอนบ่ได้เลย รับประกันให้หางยาวอยู่ครับเนื้อหนังเพิ่นดีเด้อ เอาเนื้อหนังดีเอาเพิ่นยืนอยู่หั่นล่ะเพิ่นนิ่งๆดีบือลึงได้อยู่ครับเห็นอยู่เด้อเอาสวยๆนี่แหละครับ35,500เอา ประมาณปีกว่าๆนะครับเด้อ เอาที่ใกล้ที่ฮอด2 ปีแล้วล่ะเบิ่งแล้ว เรียบดีครับเรียบดี นี่เอาเชื่องก็เชื่อง ดมกล้องดมกล้องดมกล้อง <laughs> นี่ครับ140ขึ้นถือว่าสูงเด้อ นี่หางยาว หางยาวครับหางยาวหางยาวเห็นว่า หางยาวอยู่ครับนี่เอานี่ครับ เชือก35,500เอา ตำนี้บ่มีนะครับเด้อขาถกขาถอนไม่มี ตัวเดียวบ่ครับบ่ เอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับ 080
754
754
8426
8426ถึกแล้วบาทนี่บ่ผิด <laughs> พ่อหยังครับ
บ่พออยู่พออยู่
พ่อยิ้วจากไสครับนี่
คนท้องครับ
โอโพนทองละเอียดเด้อ เอาโทรมาเบอร์นี่แหละ35,500นั่งต่อรองให้
สวัสดีครับ
โอ้ยายกา
นี่ให้ซุ้มนี้ด้วยนี่
ไปทางไหนยายกาเดี๋ยวนี้21,500 21,500เป็นแม่นางเนาะ21,500 21,500สูงเท่าไหร่ครับ115เนาะประมาณ115เพิ่นเป็นแม่นางน้อยเนาะ อายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่10 เดือนข้างใต้ดีเนาะเบื่อเรื่องได้แข้งขาถกขาถอนบ่ได้ ประกันให้เลย เอาประมาณ10 เดือนนี่ถือว่ายังน้อยอยู่เด้อ เอายังที่ใหญ่อีกหลายนะครับเอา อนาคตดีดอกเด้อนี่หน้าตาได้เนี่ยนี่ <laughs> โอ้ยแต่งเขาให้แล้ว เบิ่งกล้องดีๆนี่แหละเอาแต่งเขาให้แล้วเบิ่งกันนะคือบ่ย่านกล้องเลย บ่ย่านกล้องจังเม็ดเลย 21,500ถูกๆเนาะ ถูกๆ21,500หมดเท่านี้บ่ครับบ่
จังนี้มีสองครบ
ไหนครับ แม่ลูกเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
สองสองหาครับ
25,000แม่ลูกลูกตัวเมียบ่ครับ ลูกแรกลูกสอง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกตัวเมียนะครับลูกแรกเอานี่แหละแม่เพิ่นเด้อ ชึบนี่แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ120แข้งขาบ่มีตำหนิคือกัน หางยาว เอาเพิ่งลูกแรกนะครับเด้อเอานี่บ่มีตำหนิแม่เพิ่นนี่เด้อ เอา ในราคา
25,000
25,000เด้อแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกแรกอย่างดีเด้อนี่เด้อเอา25,000เนาะ
ครับ
เอาต่อไปบัดนี้โคมไหนก็
ผมครับ
โอ้โคมนี่บ่ โคมนี่เนาะ แม่ลูก ข้างไกลหลังลูกอยู่นี่แหละโอ้ยลูกคนก็เง่าเนี่ย ซ้ำลูกคนก็เง่าดีท่านี่แม่
ลูกตัวงามดีด้วยครับ
เง่าดีเด้อนี่ลูกคนนี่
แม่กับพร้อมผสมแล้ว
ลูกตัวเมียเนาะ
ครับผม
ลูกแรกลูกสองแล้วครับนี่
ตัวสามอยู่แล้วครับ
โอ้ตัวสามเนาะแต่ว่าให้ลูกดีเนาะ ลำตัวยาวดีแล้วครับลูกคนเด้อแข้งขามีตำนี้ประมาณจักเดือนลูกคนนี่
7 เดือนครับ
7 เดือนเนาะแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
115 ถึง
ร้อย
120
ประมาณ115ขึ้นเนาะ ประมาณ115ขึ้นเอาเป็นลูกสามนะครับแต่ว่าลูกคนโค้งสร้างดีดีเลยนี่เด้อยาวๆนี่แหละครับแม่เด้อในราคาเท่าไหร่ก็ช่ำ
30,000ครับผม
30,000ถ้วนเนาะโคมนี่เนาะ
ครับ
30,000ถ้วนตำนี้บ่มีหยังเนาะ
ผมนี้ครับ
ไม่มีเลยนะครับเบิ้งแม่เพิ่นก็ได้เด้อนี่ตำนี้บ่มีให้ลูกดีครับนี่เด้อ บ่มีตำนี้ดอกประมาณ115บวกเอาความสูงแม่เพิ่น เอาลูกเพิ่นแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ยาวดีเด้อ30,000ถ้วนเนาะช่ำ
ครับ
เอาหมดหมดแล้วเนาะ อ้าวเบอร์โทรครับบัดนี้
0904
0904
969
969
452
452
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมีย30,000 ถ้วน
ส่งได้ตามระยะทาง
ต่อได้ส่งตามยาทาง
ครับผม
ต่อรองได้30,000ห้อยช่ำ
30,000 ครับผม
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเอาโทรมา
เสรภูมิครับพ่อ เสรภูมิ
โอ้เสลภูมิ โอ้นึกว่าร้อยเอ็ดเด้อเป็นเสลภูมิ เชื่อ ตัว ล้อๆนี่ของผู้ใดเนาะนี่ครับ
ของผมนะครับ
เปิดเท่าไหร่แล้วครับ
เปิด93นะ
โอ้23 1ถือตัวนี่
ครับผม
ใหญ่ๆหนาๆสูงๆ130 40บวกนี่ได้บ่
ได้อยู่140
40บ่เอา40ตัวเถิกเด้อครับตัวผู้ตัวผู้ นี่นะครับนิ่งดีเด้อขอบหูดำๆอ้าว23ถูกนี่แหละ23 23 23เชือบ23 เบอร์โทรครับ
096
096
134
134
6295
6295 23,000 ถูกถูก
ครับผม ครับผม
พ่อพรม
ครับผม
อำเภอใดครับ
อำเภอหนองพอก
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดโทรมาหาพ่อพรมเลยถูกถูก
แมน ครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ ใส่บาทนี่
ไหนดีบ่
ใส่ตัวใดของยายกา แม่นางนี่นะ
แม่นั่ง
24
แม่น
จักเดือนจักปี 24
ลม เหยียบตมลม
24จักเดือนจักปีแล้วนี่
ว่ามันถึง6 เดือนแล้วหรือว่า
ประมาณ6 เดือน สูงตัวใดล่ะครับร้อยตัวใด 120ขึ้นเนาะ
120 กล้วยดอก
เอา
120กล้วยดอก
ขาทกขาถอนบ่ได้
บ่มี
เชื่องดีนิ่งดี
คือแต่นอนตมมา
<laughs> เอามันฝนตกนอนตมเอาไงกามันได้ตัวเดียวนี่24,000 24,000เลยเอา หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
บ่แม่ดิ
โอ้24นะครับเด้อ6 เดือนเอาของยายกานี่น้อยๆนี่บ่มีตำหนิหยัง สีแดงเลยเด้อเอาแม่นางแม่นาง เอาโคมนี่แม่ลูก ลูกตัวผู้บ่ครับนี่ ลูกแรกลูกสองครับ
ลูกสองนั่นนะลูกคนตัวหนึ่งน่ะสามตัว
โอ้ลูก โอ้อันนี้เป็นลู
03
กตัวที่สอง อันนั้นเป็นลูกแรกลูกสองนั่น
ลูกแรก
โอ้อันนี้เป็นลูกแรกเพิ่นได้สามตัวเด้อแม่นี่เด้อ เอา
55,000
เปิดจังไดบ่นี่เปิด
55 สามตัว
สามตัวแม่ลูก
55
55,000
ตัวนี้34นี่แม่ลูก ตัวนั้น22
โอ้เอาตัวละตัว แม่ลูก ลูกผู้เป็นลูกตัวที่สาม
ลูกกู
นี่แม่เพิ่น
ตัวที่สองตัวที่สอง
ฮะ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองอันนั้นเป็นตัวแรก
ตัวนั้นตัวแรก
เอาเปิดแม่ลูกก่อนยังเดียวเปิดเดียวจะเลยเนาะ
แม่ลูก 34
แม่ลูกนี่34แม่สูงตัวไหนล่ะครับ
140อยู่หรอกพี่
ถึงอยู่บ่
เห็น
เอา140เอา34,000อ่างท้องใหญ่ดีลึกขาดีบ่มีตำหนิเนาะ บ่มีตำหนิได้ครับเอายาวๆนี่แหละเอานี่ครับบ่มีตำหนินิ่งๆนี่ลูกเพิ่นเด้อลูกตัวผู้34,000ครับเป็นลูกตัวที่สอง34,000เอา บัดนี้ เปิดลูกแรกเพิ่นกันหน้านี่ ลูกแรกเพิ่นนี่เป็นตัวเมียบ่ นี่กา ตัวเมียบ่ลูกแรกเพิ่นนี่
เนี่ย
โอ้ตัวเมียเนาะลูกแรกเพิ่นเนาะอันนี้เป็นลูกแรกของแม่เพิ่นนี่แหละแต่ว่าเปิดเดียวเปิดเท่าไหร่แล้วครับบัดนี้
22
22ร้อยเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
30บวกอยู่แล้ว
30บวก22 30บวกจักเดือนแล้วครับนี่
มันบ่สิปีแล้วบ่มันออกง่วงเนาะ
ปี เอาปีกว่าแล้วล่ะเนาะ ได้น้องแล้วได้น้องแล้วเอา บ่มีตำหนิเนาะ
ผมเพิ่งซื้อมาดีว่า
บ่มีตำหนิเนาะ24
ผมก็ปรับแล้ว
24บ่มีตำหนิเนาะ หมดแล้วบัดนี้ ของยายกา จะพาไปเอาเบอร์ให้ผมก่อนหมดแล้วมันบ่บัดนี้
นะ
หมดแล้วมันบ่
เบิดแล้ว
เอาเบอร์โทรครับ
093
093
518
518
9957
9957
ไปขาย
เอาลงนี่ บรรยากาศได้ดิเด้อจากบ้านคำบางน้ำตำบลหนองแหนงกุชุ่ม
จะโสธร
โทรมาเลยยะโสธรเด้อครับเด้อมื้อนี้เอา ครับ ไปสู่หมองเด้ บอยได้หยังมาบ่บอย ได้อะไรมาเนี่ย ทางนี้บ่แม่นบ่นี่
ตัวไหนกับเมียน
โอ้ตัวนี้บ่เอาตัวนี้ก็ได้บอย
ตัวนั้น
เท่าไรครับนี่
อีกแผงหนึ่งอายุ8 เดือนแต่ใบโอบี้แล้วพอ
อายุ 8 เดือนหัวรุ่นแม่นางน้อยนี่เนาะ
หัวโหลด 8 เดือน
เปิดเท่าไรก่อนบอย
39ครับ
39 39,000ด้วยครับเด้อเอา สูงเท่าไรบอย
130กว่านี่แหละพอ
130บวกเอา อ่างทองดีเนื้อหนังดีครับสมบูรณ์ดีแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ
135
บ่มีตำหนิแข้งขาเอาแม่นางน้อย8 เดือน สมบูรณ์สมบูรณ์39,000เนาะ
ครับ
เอา39,000เด้อครับแม่นี่เด้อแม่นางเอา ต่อไปครับบาดนี้ โอ้บวกหลายเด้อนี่เนาะ
งัวแม่ลูก งัวแม่ลูกแม่สองคมเลยครับแม่ลูกแรกตัวเมีย
ใส่แล้วครับบาดนี้
แม่ลูก
เอาขึ้นกันนะบอยใส่ตัวใด
นี่
เอาขึ้นได้ครับ
เอาขึ้นได้ไหม ยก ยก
เอา อันนี้เป็นลูกเมียบ่บอย
ลูกตัวเมียครับงัวลูกแรก
ลูกแรกตัวเมียนะครับเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
49
49เอาเป็นลูกแรกตัวเมียนะครับ 49,000
แม่สูง144 145
แม่สูง145เนาะ
ครับ
ประมาณนี้เด้อเอาแม่สูง145นี่ครับเอาสูง
ลูกแรก
เป็นลูกแรกเนาะ เอา แข้งขาบ่มีตำหนิตัว
ครับรับประกันให้
รับประกันเลยรับประกันเลยเด้อแข้งขาทกขาทองบ่ได้แน่ <laughs> มาหากล้องแล้วนี่เอา บ่มีตำหนิเด้อ49เนาะ
ครับ49
เฮ้ยคือเชื่องดีแต่นี่แม่
นี่ก็อีกคู่หนึ่ง
ลูกคนนี่แม่
ลูกแม่กัน
<laughs> โอ้ย
เชื่องครับยกเลยดี
ยกเธอเลยจักเดือนละลูกคนนี่
ลูกไม่ได้3 เดือนครับ
โอ้3 เดือน
ครับ
น้ำกล้องเลยไป น้องมาหาเรียคนเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าวลูกนะครับเป็นลูกสาว3 เดือนกว่าหนึ่งลูกแรกเอา49,000เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้โคมนี่
คนเหนียวพอ
มันคือติดคนดีแต่เดี๋ยวนี้ โอ้ยอุ้มไป <laughs> อุ้มไปใส่ก็ได้ตัว
ซื้อไปหรือนะพอ นี่อีกคนนึงพอ
โอ้ยนะครับ เอาตัวไหนโคมนี่บ้านี่
49กันครับ
49ลูกเมียคือกันบ่
ครับ
ลูกแรกคือกันบ่ลูกแรก
ง้อลูกแรกลูกเมียครับ ครับ
ลูกแรกลูกเมียคือกันเนาะ
ครับแม่มันสูง139 140
139 140ขาถกขาถอนบ่ได้
ครับ รับประกัน
รับประกันให้เลย
ลูกงามงามลูก 31
นี่ครับ บอกครับ นี่ลูกตัวเมียนะครับเด้อลูกแรกลูกแรก โอ้ยสีแดงทั้งสองตัวนี่เลย <laughs> เชื่องดีโอ้ยหูดี
ตัวนี้ ลูกมันได้2 เดือนครับ
อันนี้2 เดือนนะครับ2 เดือนเด้อ อุ้มไปใส่ก็ได้
แม่เชื่องครับนิสัยดี
<laughs> อุ้มไปใส่ก็ได้ แม่ก็เชื่อง
แข็งขางาม
ลูกก็เชื่องนี่โอ้ยมาสวยเลยไหม ทั้งสองตัวได้เลยสองคม ราคาเดียวกัน
ครับยกสองเอง
ลดให้
แม่นครับ
<laughs> 49เนาะ
ครับ
ทั้งแม่นางสองคมของบ่อยนี่ละ
ครับ
ไปส่งให้มีรถส่ง
มีครับ
<laughs> มีรถส่งให้เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
082ครับ
082
540
540
5267
5267
บอยครับ
บอย
ครับ
น้องบอยจากมุกดาหารนะครับอำเภอเมืองเอา
ครับ
พี่น้องโทรมาไปส่งให้
ไปส่งให้ครับพ่อ
มีรถไปส่งให้เด้อ
แม่ครับ
เอาขอบคุณหลายครับ
ครับขอบคุณครับครับ
มาเอาคนบ่ออกกล้องกันนะมือนี่
ครับพ่อ
มาออกกล้องนั้นไหน
แม่มานครับ
นะครับเอาสูงประมาณ150ได้อยู่เนาะ
ได้
สูงเด้อแข้งขาใหญ่ดีเด้อแม่นี่เด้อ เอานะครับ นี่นะครับเอาสมบูรณ์ดีเด้อเอา44,000เนาะ
44,000
รายละเอียดอื่นๆนะครับเอาโทรมาถามห้อยงบเด้อ
ครับ
เอาโทรมาถามนะครับ อยากทราบรายละเอียดนะครับที่ผมบ่ได้เว้าให้ฟัง เอาพี่น้องโทรมาได้เลยอันนี้ก็เป็น แม่นางคือกันบ่ครับ
แม่นั่งครับง่วงคอกเดียว
เป็นน้องเพิ่นน่ะ
ครับน้องแม่เดียว
เปิดเท่าไหร่แล้วครับน้องเพิ่นนี่
อยากได้เศร้าหาครับพ่อ
25เนาะ25น้องเพิ่นนี่อันนี้ก็ดีร้อย
ตัวได้ดิ
เท่าไหร่นี่130ขึ้นได้เนาะ
ครับพ่อ
แข้งขาพวกนี้ต่อได้
ครับมีปัญหา
ขาโถขาถอนบ่ได้เด้อเอาเป็นน้องเอื้อยกับน้อง ต่อได้เนาะ
ครับ
สอง
25,000
25เนาะอันนี้25เนาะ
ครับ
แล้วนี่ออกมากันนะนี่นะ
เนื้อหนังดี
หน้าเพิ่นไหม เดี๋ยวได้ถ่ายรอบให้เบิ่งกัน เชบ เอาเป็นน้อง ก็เบื่อยครับอันนี้25,000เด้อ25,000นะครับอันนี้เป็นแม่นางเอาประมาณ130ขึ้นแข้งขาบ่มีตำนี้25,000เอื้อยเพิ่นนี่ 44,000แต่ว่ารายละเอียดโทรมาถามเอาเด้อครับตัวนี้เด้อ
ครับพ่อ ครับ
เอาเบอร์โทรครับบ้านนี่
064
064
103
103
3792
3792
ครับพ่อ
หอยสงบ
ครับ
จากบ้านโป่ง
ครับพ่อ
อำเภอเมยวดี
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ได้
แต่ว่าพี่น้องที่บ่เห็นหน้าจักเทื่อดอก
ครับ เนี่ยสั่งหามแห้ง
เอาแต่เสียงนี่ละ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับพ่อครับ
ครับครับ แม่นี่ห้องผู้ใดเนาะแม่นางนี่ พ่อใหญ่มุ่นอยู่ไสพ่อใหญ่มุ่น
เบิ่งแน่ตัวนั้นตัวนั้น2500ตัวนั้น
ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่น
ตัวนี้ตัวใดนี่
อันนี้3,500นี่
ฮะ
23,500
แม่นาง
นะ
23,500สูงเท่าไหร่ครับนี่
มันสิใส่หลัง
130
103บ่นี่
130ขึ้นได้อยู่ ได้อยู่ดอก23,500เป็นแม่นางนะครับเพิ่นจักปีแล้วครับยืนยกๆนี่
ก็อยู่ประมาณนั้น
ปีกว่า
ปีกว่านี่นะ
ต่อ13 เดือน แข้งขาบ่มีตัวนี้เนาะ23,300ได้ครับเด้อเอาแม่นางแม่นาง
หนังดี
เนื้อหนังดียืนโครงสร้างดีๆนี่แหละเอา
ลังดีหีดีหีดำ
เงาๆเงาๆเอาบัดนี้อันนี้เป็นแม่เดียวหรือลูกนี่
แม่เดียว
แม่เดียวได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ตัวนึง
ลูกตัวนึงแยกไปแล้ว
แยกไปแล้ว
เปิดเท่าไหร่แล้วครับบัดนี้
เปิด3,500ตัวนี้
23,500สูงเท่าไหร่ครับ 140หางยาว
40กว่าตัวนี้
แข้งขาถกขาถอนบ่ได้
บ่ทกบ่ถอนสบาย
ตำนี้บ่มี
บ่มียังหมอง
ได้ลูกมาตัวเดียว
ตัวเดียว
แยกไปแล้ว23,500เอาสีแดงดี
สีแดงดี
เอาต่อไปแม่นี่เลยครับบัดนี้
แม่นั่น2,500
โอ้แม่นี่22,500ถูก
สีจำปา
สีจำปา สีหน้านวล
ล้วนไว้สักวัน
สีหน้านวล
500
22,500 140เพื่อกันความสูง
อันนี้สูงกว่าอยู่1,500เส้นนี่หรอก
ใกล้เคียงกันละ
ใกล้ยัง
ประมาณ140บวก หางยาวแข้งขาบ่มีแต่นี้คือกัน
บ่มีคือกัน
เบื่อเรื่องได้
ในบัด
ได้ลูกยักตัวแม่นี่
ตัวนึง
ได้ลูกตัวหนึ่งคือกัน แต่ว่าสีบ่แดงเท่าตัวนั้น ก็เลยราคาถูกกว่ากัน22,500แม่นั่น23,500เอา แม่นางน้อยกับสองแม่แยกลูก
ราคาเดียวกัน
ของยายมุ่นราคาเดียวกัน เบอร์โทรครับบาทนี่
093
093
054
054
3547
3547เอา
บ้านคำบางหนาม
พ่อใหญ่มูล
พ่อใหญ่มูล
บ้านคำผักน้ำ
ตำบลน้องเหนือ
หันหนามาจากหน่อยได้ไหม <laughs> นี่พ่อใหญ่มูล
พ่อใหญ่มูล
บ้านคำผักน้ำ ตำบลหนองแหนกุดชุ่มยโสธร
ครับผม
ห้อยปรี อุ่น อยู่ไกลหุ่นขอบคุณหลายครับ
ครับ
จักโลก็ส่งให้นะ10 โลส่งฟรี โอ้ยพ่อวิทย์10 โลนี่พ่อวิทย์สำนักงานอบตไปยักน้อยนี่ล่ะ อ้าวขอบคุณหลายยายมูลครับมีบ่งัว แม่นบ่นี่
แม่นครับผมบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามาบ่ครับอันนี้ของผู้ใดของเสียลังบ่นี่ นี่สวยๆของผู้ใดครับนี่ เจ้าของไปใส่น้อนี่เนาะ หาเจ้าของบ่เห็นอยู่งัวขาวขาวเขาเขียวนี่นี่ของยาย
นี่ของยายชุมนี่
นี่ของยายไตนี่เอา
ของยายใจดิ
นี่สีแดงๆเนี่ย ของแท้แดงๆเดี๋ยวได้ยายไตปล่อยมันจะถึงก็ได้ ดึงแป๊กน้อยก็ได้30,000บ่ เพิ่นเป็นแม่นางบ่ยายไต แม่นางแม่สาวเลยครับ30,000สูงเท่าไหร่ยายไตนี่132วัดแล้วเนาะ สีแดงดีบือเรื่องได้ขาถกขาถอนบ่ได้ รับประกันให้เลย แม่นางเลยครับสีแดงดีเอานี่ละอ้าวนี่ขอบหูดำๆนะยายไตเนาะ ขอบหูดำๆสีแดงคอดำๆเอาแดงโบดแดงโบด เนื้อหนังดีเนื้อหนังดี หางยาวหางยาวหางรำ นี่เด้อเอาของพ่อใหญ่ไต นี่ ใหญ่ไต30,000เนาะ ต่อรองได้ จักหน่อยจักหน่อย ต่อได้จักหน่อยของพ่อใหญ่ไต อ้าวเบอร์โทรใหญ่ไตครับบ้านนี้ นี่ อันนี้ครับ30,000เด้อนี่เด้อ30,000 บาท ของพ่อใหญ่ไต เอาเบอร์นี่แหละครับนี่เด้อนี่เบอร์นี่แหละนี่ อ้าว098 0822 402นี่เอาเบอร์นี่เด้อพ่อใหญ่ไตบ้านี่นี่พ่อใหญ่ไต คำห้อยร่งนี่แหละ เอาขอบคุณหลายใหญ่ไต ขอบคุณหลายครับ
โอ้มาเลย
สวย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 
หลายหลุดหลาย
35,000ลูกผูเนี่ยป้องนี่
35,000 35,000พ่อ
35,000ทวนลูกผู้
ลูกผู้
ลูกแรกลูกสามแล้วครับนี่
ครับ5,000ครับ 5,000
ลูกเท่าไรแล้วครับนี่ ลูกตัวที่เท่าไรเพิ่น
ลูกตัวที่สามครับ
โอ้ตัวที่สามตัวผู้
ครับตัวผู้
แม่ลูกสามนี่ลูกตัวที่สามเด้อ 30,000
ครับผม 35,000
35,000ทวน
ได้ ทั่วประเทศไทย
ส่งได้ทั่วประเทศไทย
อีละ
บ่มีตำหนิดอก
บอมีตำหนิ
แข้งขาโทกขาถอนบ่ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
ครับบอ
ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผมบอ
แม่เพิ่นสูงแต่เนี่ยปอก
150อยู่ดิ
150เนาะแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผม ครับผม
35,000นี่เนาะ
ครับครับครับ 35,000
ลูกสองนะครับเด้อแม่ลูกสองเนาะ
ครับครับ
ตัวผู้เด้อลูกเพิ่นเนี่ยเอาอ่างทองง่ายๆนี่ล่ะบ่มีตำหนิหยัง
ครับ ครับผม ครับเลี้ยงง่าย
ขาทกขาถอนบ่ได้เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเด้อ เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายนี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นเด้อลูกเพิ่นนี่นี่ลูกผู้
ลูกตัวผู้
ง่ายๆล่ะ เอา 35,000เนาะหมดแล้วบ่ครับบ่นี่
ครับครับ35,000
หมดแล้วเนาะยายปอก
ครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรยายปอกครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทรยายปอก
095
095
197
197
0151
0151
093
อีกเบอร์หนึ่ง093
058
058
7191
7191
ครับผม
35,000แม่ลูกลูกผู้ลูกตัวที่สอง
ครับผม
ถูก
ครับผม
โทรมาหายายป๊อก
ครับผม
อำเภอโพนทองร้อยเอ็ด
คุยได้ส่งได้ ส่งได้ทั่วประเทศหรอไป
ส่งได้ทั่วประเทศป่ะครับเอายายปอกเลยใจถึงขนาดเลยยายปอกนี่
ครับผมครับครับครับ ครับผมทั่วประเทศเลย
ส่งได้ทั่วประเทศเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 
ทางพี่ของผู้ใดเนาะออกโทรทัศน์บ่เนาะนี่ ผู้ใหญ่กุลบ่นั่น มีบ่ผู้ใหญ่กุล ใส่ครับตัวเดียวนี่บ่ครับบ่ เปิดตัวได้แล้วครับนี่
เปิด41,000
41,000เพิ่นได้ลูกจักตัว
สองตัว
อันนั้นลูกเพิ่นบ่อยู่ข้าง
แม่ลูกเมีย
เป็นลูกตัวเมียเนาะ เป็นลูกสองบ่นี่ครับบ่
ลูกสอง
นี่เป็นตัวที่สองของเพิ่นนี่เนาะ
งานนี่ตัวที่
ตัวที่สองเป็นตัวเมียนะครับเด้อไปไสแล้วบัดนี้ <laughs> เอาตัวเมียนะครับตัวที่สองเด้อ นี่นะครับเพิ่นจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น41,000เนาะ
6 เดือน 7 เดือนแล้วล่ะ
41,000เนาะแม่ลูกนี่เนาะ
งาน
แม่เพิ่นก็สิสูงร้อยเท่าใด120บ่20บวกบ่
เจ้าบวกพี่ดอก
20บวกนะครับเอาบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มี
ขาทุกขาถอนบ่ได้แม่ลูกเด้อให้ลูกดีเนาะโอ้ลูกเพิ่นสีแดงๆ
อ๋อ ว้าย
เอาลูกเพิ่นเด้อ นี่ครับตัวนี้เด้อลูกเพิ่นนี่เด้อ นี่สีแดงๆครับลูกเด้อ เอาประมาณ6 เดือนลูกเพิ่นนี่เอานี่แม่เพิ่น41เนาะ41,000บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำแหน่ง
ไม่มีตำหนิอะไรเลย41 ตัวใดครับบัดนี้หมดแล้วบ่
7 เดือนนี่ละลูก เบิดแล้ว
โอ้หมดแล้วเนาะ
มีสองตัว
มีสองตัวแม่ลูก41,000ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรอง
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
093
093
430
430
7826
7826แม่ลูก41,000ต่อรองได้ลูกตัวเมีย ลูกประมาณ6 เดือน
7 เดือน
7 เดือนเนาะเอาห้อยหยังก็ครับนี่
ห้อยอุด
ห้อยอูดจากอำเภอโพนทอง ร้อยเอ็ดเนาะขอบคุณหลายนะครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อเอาพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ งัวกันหลายนะครับเด้อเอาตลาด บ้านกุดหว่าครับวันพฤหัส เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ